สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สี่สำหรับมีดเล่มที่สามนะครับ ตัวนี้เป็นมีดด้ามไม้แท้นะครับ ราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับบวกลบ ตัวนี้เป็นมีดที่เขาแถมมาให้ผมฟรี ตัวนี้ที่จุดเด่นน่าสนใจก็คือว่าเป็นมีดระบบสปริงนะครับ แล้วก็มีระบบล็อก safety อยู่ข้างบนนะครับ นี่นะฮะก็จะมีระบบล็อก safety ถ้าเราดันขึ้นไปเนี่ยคือล็อกเปิดมีดไม่ได้ ปิดมีดไม่ได้ นี่นะฮะ ตัวเรือนเป็นโลหะเต็มนะครับเนี่ย ถ้าเราจะเปิดมีดนะครับ เราต้องเลื่อนตัวนี้ลงมาให้สุด แล้วก็กด นี่ฮะ มีดก็จะดีดขึ้นมาเลย ก็ถือว่าเป็นอีก อ่า เป็นมีดอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่น่าสนใจครับ ผมตอนนี้ระบบการเปิดมีดเนี่ย มีหลายแบบนะครับ เริ่มจากที่เราเห็นเห็นกันนะครับ ก็ก็เป็นระบบ thumb stud นะครับ เป็น thumb hole นะครับ นะครับ อันนี้เป็นแบบสปริงนะครับ หรือว่าเป็นแบบ automatic สปริงเปิดตรงนะครับ ส่วนระบบการปลดล็อกนะครับ ก็แตกต่างกันไป ตัวนี้ก็เป็นสปริงอีกอย่างหนึ่งก็กด แล้วถึงจะหุบมีดได้ นี่นะฮะ ถ้าเราล็อกปุ๊บ กดไม่ได้แล้ว ทีนี้กดยังไงมีดก็ไม่ออก ถ้าจะกดออกเราก็ต้องเลื่อนนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เร็วอ่ะ ถือว่าดีมาก ผมชอบนะระบบ อ่า ปลดล็อก ระบบพัก ระบบเปิดแบบเป็นสปริงกดก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นแบบ automatic เปิดตรงผมก็ชอบ หรือจะเป็นแบบเปิดแบบ thumb hole ปลดล็อกแบบ เอ่อ เอ่อ แบบ อ่า thumb hole เป็น thumb stud นะครับ หรือว่า flipper ระบบการปลดล็อกแบบ back lock หรือว่าแบบ liner lock หรือแบบ extension นะครับ ได้หมด ผมชอบหมด ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูมิติกันครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเป็น stainless steel นะครับ เนี่ยฮะ มี jimping ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะ มี jimping นะ มี jimping นี่นะฮะ มีโลโก้ด้วย อะไรก็ไม่รู้ ผมขอซูมนิดนึง ใครอ่านออกมั่ง ผมอ่านไม่ออกนะ มองไม่เห็นตัวมันเล็กมาก อะไร โอเคครับ อ่านไม่ออกฮะ มันตัวเล็ก เดี๋ยวเราวัดมิติกันนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพกซ่อนขนาดเล็กนะครับ กลางมีดแล้วถึงปลายด้ามนะครับ ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ หรือ หก นิ้ว สิบห้า เซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดไซส์เล็กนะครับ แบบเดียวกับบัคส์ที่ผมมีนะครับ ใบยาวเจ็ดนะครับ ด้ามสิบ ด้าม ด้าม ใบยาว เจ็ดนะฮะ ไม่ถึงสามนิ้วนะฮะ เจ็ดเซน ด้ามก็ประมาณแปดนะครับ ใบเจ็ดด้ามแปดนะครับ ใบเจ็ดด้ามแปดก็เท่ากับ สิบห้า เซนนะครับ เป็นระบบสปริงเปิดแล้วก็สปริงล็อกนะครับ เป็นสแตนเลสสตีลด้ามไม้นะครับ สวยครับ มีดเล็กดี ตัวนี้ไม่มีซองไม่มีอะไรฮะ เป็นมีดพกใน pocket ความหนาของอาสันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สันมีดบอกว่าประมาณสักมิลนิดๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดกันครับ นั่นเกือบเกือบสองมิลนะ มิลแปด มิลเจ็ด นี่นะฮะ มิลหก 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 ตัวนี้ก็ใช้งานเบาๆได้ครับ ตัดเฉือน โอเคครับ เป็น pocket นะครับ น่ารักดีอ่ะ ขนาดเท่ากับไฟแช็กเลย <laughs> เดี๋ยวเราลองพับมีดกันนะครับ เวลาพับต้องเอามือให้พ้นนะฮะ อ๋อ พับต้องอย่างนี้ฮะ นี่ครับ เวลากาง เวลาพับต้องกดด้วยนะครับ เวลากาง ก็ถือว่าเป็นมีดพกซ่อนที่ดีครับ ใช้หั่นเชือก หั่นตัดเชือก หรือว่าทำอะไรเล็กน้อยได้นะครับ ตัวนี้ เป็นมีดที่กิ๊บเก๋น่ารักอะ่ะ ความแข็งแรงก็ไม่เบานะครับเนี่ย เพราะว่าเป็นด้ามไม้นะ ถ้าอยู่ในมือก็นิดเดียว มีดพกซ่อนได้ คือกำมิดเลยนะครับ ลองดูนะฮะ กำมองไม่เห็นมีด นี่นะฮะ กำมิดเลย มองไม่เห็น เป็นมีดพกซ่อนที่ดีครับ ราคาประหยัดนะ ผมดูในเว็บก็ประมาณไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ถ้ารวมค่าส่งแล้วคงจะร้อยนิดๆ ด้ามเป็นไม้แท้ที่แรกผมก็จะซื้ออยู่เหมือนกัน นี่ผมติว่ามันเล็กไง เพราะว่ามีดเล็กผมก็ซื้อมาแล้ว มันก็ใช้งานอะไรไม่ได้นอกจากลูกๆคำๆนะครับ เนี่ยมีดเล็กผมซื้อมาแล้วเนี่ย นี่นะครับ แบบเดียวกันเลย ด้ามไม้เหมือนกันเลย ความยาวรวมเปิดมีดก็สิบห้าเซนเหมือนกันเลย ก็ดีรูปคำดี แต่ใช้งานก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะตัวนี้ คือถ้าพูดถึงวิธีระบบการเปิดมีดนะฮะ กินขาด นี่นะฮะ ผมถึงบอกเพื่อนว่า มีขนาดเล็กเนี่ยก็ซื้อได้ถ้าเราจะชอบนะฮะ ถ้าความสวยงามหรืออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่ต้องซื้อเยอะเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้น้อย ตัวนี้เป็นด้ามไม้แท้เลยนะ แท้ทั้งสามเล่มเลย ตัวนี้ก็เป็นเปิด thumb stud นะครับ เป็น single thumb stud นะครับ นี่ก็ซิงเกิลเวลาปิดก็ใช้เป็นแบบ lock back นะครับ เอ่อ liner lock นะครับ liner lock ตัวนี้เปิดเป็นสปริงนะฮะ สปริงเปิดเร็ว เวลาล็อกก็ต้องกดถึงจะล็อกได้นะครับ ก็ไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ สนใจที่จะสะสมเล่นมีดนะครับ ก็มีให้เล่นเยอะแยะ เล่นตามตังครับ แต่อย่าไปคิดอะไรมาก เงินก็เงินเรา มีดก็มีดเรา เพราะฉะนั้นเราเล่นตามตังตามที่เราชอบ ความชอบนี่บางทีมีมากกว่าเหตุผลนะครับ การซื้อมีด ผมนี่มีมีดเกือบสิบเล่มนะ ผมถามว่าใช้จริงๆอ่ะ ก็ ก็ใช้เกือบทุกเล่มนะครับ ก็เป็นความสุขของเราอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นการสะสม เป็นฮ็อบบี้นะฮะ มองว่าไม่ใช่คนก้าวร้าวรุนแรงอะไรนะครับ เราไม่ได้ไปฆ่าไปฟันอะไรกับใคร เราก็ถือว่าเป็นระบบการสะสมนะครับ เล่นสวยๆงามๆ เพราะมันเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ มีด นอกเหนือจากมีดในครัวที่เราเห็นอยู่ทุกวันแล้วเนี่ย มีดพวกนี้เขาจะมีสไตล์ มีวัสดุ มีฟังก์ชันในการใช้งาน มีระบบการเปิดปิดการล็อก ซึ่งแตกต่างกัน ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ ผมก็ไม่มีใครสอนผมนะ ผมนึกยังไงก็ไม่รู้ ผมดูในวิดีโอ ดูใน YouTube ชอบ ดูแล้วรู้สึกว่าชอบใจ ก็เลยศึกษามาเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้เกือบสิบนาทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอด แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้เขาจะมาส่งมีดอีกแล้ว น้องอรุณเขาโทรมาเมื่อกี้ เขาบอกบ่ายสองเขาจะมีดมาส่ง ผมจะมารีวิวเพิ่มเติมครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ